ฝนตกที่ช่องเม็กครับ อย่างหนักเลยพี่น้องเอ้ย กำลังจะไปออนทัวร์ที่ลาวใต้ครับ ด่านช่องเม็ก อุบลราชธานีครับ เดี๋ยวเฮาไปออนทัวร์กับสายฝนที่ลาวใต้ แขวงจำปาสักครับ เดี๋ยวเฮาเข้าไปเฮ็ดเรื่องขอออกนอกประเทศที่ด่านช่องเม็ก ด่านวังเต่าครับพี่น้อง เป็นรอยต่อระหว่างอุบลราชธานีแล้วก็แขวงจำปาสักครับ ทางไป สปป. ลาวครับ จะเป็นช่องทางอุโมงค์ลอดใต้ดินเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่คือช่องทางเดินที่เราจะไปเที่ยวลาวใต้ที่แขวงจำปาสักครับ นะครับ ได้เวลาหน้าฝนไปหาเลาะเที่ยวทางเมืองปากเซ ปากซอง แล้วก็เมืองโขง ดอนเดช แขวงจำปาสักพี่น้อง นี่คือด่านวังเต่าฝั่งประเทศลาวครับพี่น้อง มากับฝนตกมื้อนี้ครับ ข้างหน้าจะเป็นจุดเฮ็ดเรื่องขอเข้าประเทศลาวที่ด่านวังเต่าครับ เทิงภูเขาหมอกลงอย่างสวยเลยครับพี่น้อง มากับสายฝนครับ อันนี้คือด่านวังเต่าแขวงจำปาสักครับ เดี๋ยวเฮานั่งมอไซค์ให้เพิ่นไปส่งที่คิวรถโดยสาร เพื่อที่จะไปที่เมืองปากเซครับพี่น้อง โอเค ไปจากนี้ไปปากเซประมาณจักหลักไง
40
40 หลักเนาะ
แม่น
อันนี้คือด่านวังเต่าเมืองโพนทองแขวงจำปาสัก มากับฝนครับ ลุยฝนที่ลาวใต้ครับ อากาศคือสิเย็นเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
เห็ดนี่ก็สิออกหลายเนาะ
ออกหลายเลยจ้ะ
เห็ดเผาะวะ
แม่น เห็ดเผาะ เห็ดปวกก็มีเลย
ครับ อันนี้จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์บริการรับส่งไปที่คิวรถโดยสารจากหน้าด่านวังเต่าไปที่ตัวเมืองปากเซครับ ครั้งแรกในรอบ 3 ปีตั้งแต่ปี 2018 ที่เดินทางมาเที่ยวลาวใต้ครับ เปลี่ยนไปหลายเลยพี่น้องเอ้ย มีกาแฟอเมซอนด้วยครับ สบายดีวังเต่า อันนี้เปิดบริการหรือยังไงนี่
เปิดแล้ว
เปิดเลยเนาะ
แม่น อเมซอน
กาแฟอเมซอนสาขาวังเต่าครับ อยู่หน้าด่านเลยพี่น้อง อันนี้จะเป็นตลาดด้วยเนาะ
แม่นๆ ตลาด
ตลาดขายสินค้าปลอดภาษี พวกเหล้า พวกเสื้อผ้าของฝากชาวลาวใต้ครับ มาฮอดแล้วครับ คิวรถโดยสารจากด่านวังเต่าไปตัวเมืองปากเซครับ อ้าย ค่ารถโดยสารนี่คนเท่าไหร่อ้าย
คนละ 200
200 บาทวะ แม่น 100,000 กีบเนาะ ต่อคนเนาะ
แม่นๆ เออ นี่ละ นั่งรอก่อนจะเข้าอ้าย
คันไหนอ้าย คันไหน
นี่ดิ คันนี้
อ๋อ จะขับเองวะ
แม่นๆ
โอเคเลยครับ โอเคเลยครับ ผมอยู่ที่คิวรถด่านวังเต่าครับ พอข้ามมาที่ฝั่งลาวปุ๊บนี่ ฝนก็เซาพอดีครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮารอรถโดยสารที่ส่งเฮาที่ตัวเมืองจำปาสัก เพิ่นคิดค่าบริการนี่คนละ 200 บาท จากด่านวังเต่าไปที่เมืองปากเซครับพี่น้อง ระยะทาง 40 กิโลเมตรครับ ประมาณนี้ครับ
ในทริปนี้ผมใช้พาสปอร์ตในการเดินทางมาเที่ยวแขวงจำปาสัก เพราะว่ามีแผนจะไปต่อทางเมืองท่าแตงแขวงเซกองครับ แล้วก็ค่าด่านที่ด่านวังเต่านี่เพิ่นคิดคนละ 100 บาทในการขอเข้าประเทศลาวที่ด่านนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาชมบรรยากาศเส้นทางจากด่านวังเต่าไปที่ตัวเมืองปากเซล่าสุดในช่วงหน้าฝนครับ แล้วเจอกันเด้อครับ เส้นทางสู่ลาวใต้เมืองปากเซแขวงจำปาสักครับ